ก็สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าๆด้วยครับวันนี้ผมก็จะมาเก็บกับดักหนูที่ดักหนูไว้หมายเดิมครับ ก็จะข้ามเขื่อนแล้วฮะ จะข้ามฝายไม่ใช่เขื่อนเพื่อนๆไป โอ้โห ลึกนะเพื่อนๆโอ้ย ดู <laughs> ดูปลายังขึ้นอยู่เลย โอ้ย เอ้ย เฮ้ยโอ้โหรอดอย่างหวุดหวิดเพื่อน ฮะเราก็จะไปดูนะ ดูหมายที่เรามาดักหนูไว้ นะครับ ดูที่ว่าวันนี้ ผมจะได้กี่แต้ม ตั้งแต่เมื่อคืนนี้กลับบ้านเร็วหน่อยเพื่อนๆโอ้โหไม่ได้พักผ่อนหลายวัน เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากเมื่อคืนได้11แต้มเพื่อนๆมาดูตอนเช้ามาดูเช้ากันว่าผมนะจะได้กี่แต้มตอนเช้าเนาะ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมนะครับกับช่องอ้ายเสือพาลุยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ตอนนี้ก็มันไม่เช้านะสายละ เมื่อคืนเหนื่อยเหนื่อยน้ำก็หมดกลับบ้านก่อนเลย 4-5 ทุ่มกลับบ้านละ ฮะนู่นไปดูกับหมาชุดนู้น <laughs> ไปดูกัน สักครู่นะครับเพื่อนๆ ครับพี่เสือก็จะพาไปดูครับเช่นเคยดูหนูนะครับ ใกล้ถึงแล้วเอาแล้วครับสักครู่ กับฟ้าผ่าครับคันต่อไปครับกับฟ้าผ่านะฮะ ลั่นครับผมติดไม่เอ่ย โอ้โหเพื่อนเพื่อนพลาดครับ เดี๋ยวดูคันต่อไปครับ <coughs> กับที่ดักรอบในแล้วก็เก็บมาหมดแล้วครับเหลือดักรอบนอกครับโหถ่ายยากครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูรอบนอกกันครับดูครับ หมายนี้ครับ ติดไหมเอ่ย อ้าวแล้วครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เอาละครับสักครู่นะครับเพื่อนๆ เราเก็บก่อนนะครับหนึ่งแต้มครับ โอ้นึกว่าไม่ติด ข้างในฮะ ถ่ายยากเพื่อนๆถ่ายยากข้างในรกมาก โอ้แต่หนูมีฮะเดี๋ยววันนี้ไงก็มาหมานี้แหละ มาซ้ำดู หนึ่งแต้มครับ สักครู่ครับ ดูหมายต่อไปเลยเพื่อนๆเดี๋ยวดูคันต่อไปเลยครับเพื่อนๆเอาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้มเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งแต้มครับ รอบนอกครับผม ได้มาแล้วครับ1แต้ม แต้มที่2ครับรอบนอกตอนเช้านะครับ นี่2แต้มนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูหมายตัวนี้ครับ โอ้เหนื่อย เอาลั่นครับติดไม่เอ่ย ติดไม่เอ่ย ได้อีก1แต้มครับเพื่อนๆ ได้อีก1แต้มครับ หนู น่าจะรวมฝูงเปล่าครับไม่รู้ไง เดี๋ยวสักครู่นะครับ หนูตอนเช้าๆนะครับ มันก็ไม่เช้าจะ2 โมงแล้ว เก็บข้างในมาแล้วครับนี่มาเก็บรอบนอกด้านในไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะโอ้โหถ่ายลำบากมากเลยเพื่อนๆเดินก็เดินลำบาก3แต้มครับ อย่าไปดู อันต่อไปนะครับอันสุดท้ายเพื่อนๆแล้วเราก็เข้ามาถึงหมายอันสุดท้ายของเราแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้ย เฮ้ย หนูมันอยู่ข้างนอกไงวะ เสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ <laughs> นี่ครับ มันดักข้างนอก4คัน5คัน ได้4แต้มข้างนอกนะ ไม่ติดอยู่ฟ้าผ่าอยู่คันเดียว โอ้ย เดี๋ยวเตรียมเก็บกันไปก่อนครับเช้านี้ได้ทั้งหมด8แต้มครับ เมื่อคืน11แต้ม โอเค กับตอนเช้าๆเพื่อนๆ <laughs> ไม่คิดว่าจะติดจะมีหนูด้วย เอาละครับเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านครับสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน ก็เดินออกมาแล้วเพื่อนๆออกมาที่รถ เหนื่อย หนูมันน่าจะไม่อยู่รอบนอกด้วยนะเพื่อนๆข้างในก็ติดอยู่เหมือนกันฟาวก็เยอะพลาดก็เยอะโอ้โหวันนี้พลาด ช่วงเช้านี่กลับลั่นพลาดอยู่ประมาณ10 10 18 19หลังเลยเพื่อนน่าจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะ พลาดเยอะ โอ้ยแต่วันนี้คุ้มครับ ช่วงเช้านี้ได้8แต้มครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็เมื่อคืนนี้ได้อีก11แต้ม เหนื่อยครับเหนื่อย เดี๋ยวเย็นนี้มาหมายนี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับอ้ายเสือพาลุยนะครับผม เดี๋ยวไงเย็นนี้ผมพามาใหม่แล้วมาดูกันว่าผมจะได้กี่แต้ม โอเคครับ สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วลุยๆ